สวัสดีจ้ะขอต้อนรับสู่สวิตเซอร์แลนด์อย่างเป็นทางการตอนนี้เราอยู่ที่บนรถไฟจะเรานั่งจากซูริกจะไปยังเมืองบริกที่จะอยู่ใกล้ๆกับเซอร์แมทนะจ๊ะ นี่ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟอันนี้จะเป็นวิวข้างทางนะจ๊ะระหว่างทางซูริกไปบริกนะจ๊ะเราจะนอนกันที่บริกนะจ๊ะและเดี๋ยวเราไปเก็บของที่โรงแรมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่เซอร์แมทกันเพราะวันนี้เราอยากจะไปขึ้น แมทเทอร์ฮอร์นนะจ๊ะแมทเทอร์ฮอร์น มาชมวิวกันต่อก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่นี่ก็คือ 9:44 ที่ประเทศไทยก็จะเป็นบ่าย 3:44 เพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะช้ากว่าที่ไทยอยู่ 6 ชั่วโมง ตอนนี้ที่นี่ยังเช้าอยู่ที่นู่นบ่ายแล้วนะจ๊ะ ก็เวลาต่างกันพอสมควรนะที่นู่นนอนที่นี่ที่กำลังเที่ยวอะไรอย่างนี้นะเข้าอุโมงค์อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดต ที่ท่องเที่ยวเรื่อยๆนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟเป็นรถไฟแบบ local เลย ระหว่างทางที่จะไปเซอร์แมทจากที่บริกก็คือเรามาเปลี่ยนสถานีที่วิปนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสาย local เพื่อจะไปเซอร์แมทตอนนี้เป็นวิวระหว่างทางเริ่มขาวโพลนหมดแล้ว อากาศเริ่มแบบหนาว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 แล้วก็มีแต่หิมะหิมะหิมะ โอ้ยอยากลงไปเล่นเต็มที่แล้วเนี่ย ขาวไปหมดเลย สวัสดีเซอร์แมท ทำอะไรอ่ะ เล่นหิมะ หิมะตกเหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
เซอร์แมท
เซอร์แมทที่ไหนอะเมียนมา
เอาวิท
ปลั๊กไฟ <laughs> นี่จะต้องไปเดินข้างในมันถึงจะไม่ลื่น ตอนนี้เราอยู่กันที่เซอร์แมทนะจ๊ะ ตอนนี้หิมะเริ่มตกด้วยโปรยๆนู่นขาวไหนหลังคามีหิมะ นู่นหิมะหิมะหิมะนู่นหิมะ หิมะ ชุ่มฉ่ำเลยนะ ความสุขของเขาละ <laughs> ก็ตอนนี้หิมะเริ่มตกมาแล้วนี่ที่ขาวๆที่เสื้อนี่คือหิมะนะ นี่ด้านหลังเราคือหมู่บ้านเซอร์แมทนะจ๊ะ เรากำลังเดินเล่นท่ามกลางหิมะตกกันอยู่ อากาศก็โอเคกำลังดีไม่ถึงกับหนาวมาก แต่เราใส่เสื้อหลายชั้นด้วยแหละขาวๆข้างหลังนั่นคือภูเขาที่มีหิมะนะ ด้านนู้นก็มีหิมะข้างๆที่เห็นขาวๆนั่นคือหิมะนะมันแบบภาพมันเลยจับว่าสว่างมากตรงหิมะ นี่ทางนี้ก็หิมะ หิมะหมดเลย และหิมะก็กำลังตกลงมาด้วย ใครอยากได้ feel แบบนี้ก็ลองแวะมาเที่ยวเซอร์แมทกันดูนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาวัดดวงกันว่าเราจะขึ้นไปข้างบนไหม เราอยากขึ้นไปข้างบน อร่อยไหม ออกไม่ได้
คือยำมันอยากขมหน่อยนะ
งั้นใส่หวานอย่างกู
ยาช็อกโกแลต
นี่ ชิมรสชาติช็อกโกแลตสวิตกันหน่อย ดูสีหน้าก็รู้ว่าอร่อย นั่นไง เริ่มภารกิจซนแล้ว นี่ background เป็นภูเขาหิมะ โอ้โห โอ้ย
มันแข็งแล้วอ่ะ มันไม่เป็นนิ่มๆอ่ะ แบบ มันแข็งแล้วอ่ะ
นี่มัน
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสไง
รส
เอาไปฝากใครดี เอาก้อนนี้ไปฝากใครดี เราเก็บหิมะมาฝาก <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาไปฝากนะ ใครอยากได้บ้าง <laughs> เก็บหิมะไปฝาก ใครอยากได้บ้างเดี๋ยวเอาไปฝาก อุ้ยน้ำใสมาก โอ้ น้ำใสมาก โอ้ยอยากตื่นมาเห็นอย่างนี้ทุกวัน โอ้ย อุ้ย อย่าบุ๊บหายไปนะ <laughs>
เก็บโทรศัพท์ก่อน ฝากหน่อย อันไหนช่วย
อุ้ย ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านอาหารเป็นร้านพิซซ่านะ ที่เซอร์แมทตรงแถวๆที่ขายตั๋วขึ้นกระเช้าไปชมวิวเซอร์แมทกันตรงนี้นะคะใกล้ๆกับจุดขาย ticket นะคะที่ขึ้นไปตรงพาราไดซ์เซอร์แมทพาราไดซ์แต่ว่าเราแวะร้านพิซซ่าเรามากินพิซซ่าแล้วก็มากินเบียร์ local กันเดี๋ยวมาดูหน้าตาของพิซซ่าที่เซอร์แมทแล้วก็เบียร์ local ของเซอร์แมทรสชาติเป็นยังไงติดตามกัน นี่เรามา เบียร์เซอร์แมท มาถึงแล้วต้องกินให้ถึงที่ ส่วนอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าแอลกอฮอล์น้อยนิดนึงอันนี้ แอลกอฮอล์น้อย อันนี้ 5% เซอร์แมท อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับเขาแนะนำว่า recommend อันนี้ recommend นะเดี๋ยวมาดูรอดูหน้าตาพิซซ่า เดี๋ยวมาชิมขอชิมหน่อยเซอร์แมทเบียร์ เซอร์แมทเทอร์เบียร์ อื้อหือ โฆษณาให้เขานิดนึง ไปบรรยากาศแบบนี้ ไม่ใช่อะไร เบียร์ถูกกว่าน้ำเปล่าเดี๋ยวกินเบียร์ดีกว่า
ลาซานญ่า
โคคัสอะไรเงี้ยเหรอ
เออมึงเดี๋ยวขี้แตกก็รู้หาห้องน้ำไม่ได้อีก รีบกินรีบกด
และนี่ก็คือมื้อแรกของเราที่เซอร์แมทนะฮะ
ค่ะ เริ่มต้นด้วยพิซซ่าค่ะ แล้วก็ตบด้วยเบียร์คนละแก้ว
แก้ว
จะบอกว่าเบียร์ถูกกว่าน้ำเปล่าดังนั้นเราต้องกินเบียร์ค่ะ
โอเค มาสี่คน เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่า
ไปนอนได้แล้วลูก
กินพิซซ่า
แต่อร่อยกว่าบ้านเราอยู่นะ เราจะได้อยู่ เฮ้ยจู่ๆนี่หิมะมาตก เฮ้ยฝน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  ฝนหิมะฝนหิมะ
กำลังจะยากเยอะเยอะเลย
อืม
น่าจะลงมากกว่า
อร่อยมันส้มๆแต่ว่า โอเคกว่า มีความหอม หอมของพริก
อร่อยนะ
ออกเผ็ดออกเปรี้ยวนิดนึง ได้อยู่ เฮ้ย น่าจะลมมากกว่า
ตอนนี้เรามาชมวิวกันบน จุดชมวิวสูงชมวิว ที่เซอร์แมทชมแมทเทอร์ฮอร์นอยู่ตรงนั้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น สุดยอด สวยมาก สวยมาก ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟ เดินออกมาหาอะไรกินนะจ๊ะ ก็แทบไม่ได้เลยได้เป๊ปซี่กับขนมปัง สองอันนะจ๊ะ คือเลย 2 ทุ่มแล้วอ่ะ ร้านส่วนใหญ่ก็ปิดมีร้านเนี่ย ตอนนี้เมื่อกี้เราซื้อร้านนี้ kiosk ร้าน kiosk ในสถานี นะส่วนร้านพวกร้าน อะไรนะ Coop น่าจะปิดแล้วเพราะว่าในนั้นมันเขียนว่าปิด2 ทุ่มนะ Google นะ ดูร้านแถวนี้ก็ร้านค้าแทบไม่มีเลยนะ สำหรับใครจะมาที่บริก ก็ เป็นเมืองที่ดูอากาศดีที่ราคา soft กว่าที่เซอร์แมทเยอะ แต่ว่า ก็ของกินถึงร้านค้าอะไรมันอาจจะไม่ได้มีเหมือน ที่เซอร์แมทนะ เซอร์แมทดูมีร้านค้ามีอะไรเยอะกว่า นี่ก็ดูเป็น เมืองเมือง แต่ มีร้านตรงนั้นนะที่เป็นไฟไฟสีทองทอง เขียนว่าร้านบุฟเฟ่อะแต่ไม่รู้ว่าบุฟเฟ่อะไรราคาอะไรเหมือนจะเป็นพิซซ่าพาสต้าอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะบุฟเฟ่ แถวนี้ยังมองไม่เห็นร้านอาหารเลย มองไม่เห็นร้านอาหารเหมือนกัน นะว่าเท่าไหร่มีตรงไหนอะไรอย่างงี้ เห็นแต่โรงแรมนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวก็ อาจจะสำรวจเห็นกันเรื่อยๆของจะตก โอเค อากาศตอนนี้ก็กำลังเย็นๆเลย เราใส่ชั้นเดียวเลยใส่ เราจะมาแป๊บเดียวเดียว นะคะเวลาเศรษฐกิจ เดี๋ยวทางเดินข้างหน้ามันมืดเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว มีอะไรอัปเดตจะ มาเดี๋ยวไปอัปเดตขนมปังอัปเดตซื้อโยเกิร์ตรสช็อกโกแลตมาว่าเป็นยังไงนะจ๊ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูจ้า สวัสดีบริกจากบริกสวิตเซอร์แลนด์ เราอยู่หน้าร้านช็อกโกแลตของช็อกโกแลตเราก็เลยซื้อมาช็อกโกแลตเขาบอกว่า recommend อร่อย ถ้าเป็นเขาเขาจะเลือกกินอันนี้ ชิม แข็ง ข้างในมันมี ใช่คาราเมล คาราเมล ขีดละประมาณ11 ฟรัง ราว500ร้านนี้อยู่ตรงหน้าสถานี ถึงหน้าสถานีเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยอยู่อร่อย
ของกูมี
เราอุตส่าห์ซื้อมาจากประเทศไทยเพื่อสิ่งนี้จ้า นี่เห็นข้างหลังไหมนั่นคือ เขาแมทเทอร์ฮอร์นซึ่งเป็นโลโก้เนี่ยนี่เลย เขาอันนี้เลยที่อยู่บนท็อปบอลลูนก็คือเขาแมทเทอร์ฮอร์นข้างหลังเรานี่เองอย่างนี้เลย เหมือนกันเด้ สำเร็จแล้วจ้ะ กินมาตั้งนานสุดท้ายเราก็ได้มา ที่มาแล้วนะจ๊ะ เย้ ตอนนี้เรามาโผล่ที่เมืองบาเซลในสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะ เรามาจากเซอร์แมทนะหรือแชร์แมทนะแชร์แมท เรามาเพื่อจะมาตลาดคริสต์มาส market นะจ๊ะ วันนี้วันสุดท้ายด้วยของที่เมืองนี้ นะ ก็คือเราก็คิดกันว่าเราจะไป ซูริกดี หรือว่าเราจะไปเมืองไหนดี เราก็เลยเลือกที่นี่บาเซลเพราะว่าเป็น ตลาด คริสต์มาส market ที่ใหญ่ที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์นะ เราเลือกมาที่นี่วันที่วันสุดท้ายเดี๋ยวเราเดินไปกันเขาบอกว่าประมาณสัก10 นาที10 กว่านาที แล้วก็เมืองบาเซลนี่ก็คือเป็นเมืองแห่งศิลปะของสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองแล้วก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำไรน์นะจ๊ะ มาลุ้นกันว่า เราจะมาทันไหมตลาดจะปิดไปหรือยัง เดี๋ยวเรามาติดตามลุ้นไปด้วยกันสำหรับคริสต์มาส market ครั้งแรกในชีวิตในต่างประเทศ นะ รอชมติดตามชมกัน ไป let's go.
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาด market คริสต์มาส market ของที่บาเซลแล้วนะจ๊ะ คนเยอะมาก คนเยอะมาก เยอะมาก เดี๋ยวเราดูกันว่า มีอะไรกินอะไรตรงไหนยังไงบ้าง เพราะคนเยอะมากๆเลยตอนนี้ ยังไม่เจอโซนของกินเลย เดินมาก็มีของแบบของที่ระลึกของฝากของอะไรกระจุกกระจิก เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันนี้คือคริสต์มาส market ที่บาเซลนะประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะ คนค่อนข้างเยอะคนค่อนข้างเยอะ วันนี้วันสุดท้ายนะคนเยอะเลย มีร้านนี้ของเก๋ๆเหมือนกันให้ดู นี่ เก๋ๆ ร้านนี้อะไรไม่รู้ว่าแต่งชุดแบบว่า เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้าเดินไปเดินมาถึงหัวลำโพงเฉยเลยเมื่อกี้อยู่บาเซลอยู่เลย ไม่ใช่ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย ใช่หัวลำโพงบ้านเราหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีบาเซลสวิตเซอร์แลนด์นะกำลังจะ เดินไปนั่งรถกลับ รถไฟกลับไปที่บริกนะคะบริกมันคนละเมืองกันนะห่างประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง Good night.